สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะวิชาการงานอาชีพก็กลับมาพบกับคุณ Kru Yok อีกครั้งนะคะในสัปดาห์ที่แล้วนะคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปคะ ถูกต้องค่ะเราเรียนเรื่องวัสดุในท้องถิ่นที่เป็นส่วนประกอบต่างๆของพืชใช่ไหมคะ ในสัปดาห์นี้นะคะคุณ Kru Yok จะสอนเรื่องวัสดุในท้องถิ่นนะคะที่เป็นส่วนต่างๆของสัตว์กันค่ะ เราจะไปดูในสไลด์แรกพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน ก่อนอื่นคุณครูต้องขอทบทวนก่อนนะคะว่าวัสดุในท้องถิ่นเนี่ยเราสามารถแบ่งได้เป็น 4 ประเภทนะคะที่เขาเรียกวัสดุในท้องถิ่นเพราะว่า มันหาง่ายใช่ไหมคะวัสดุในท้องถิ่นจะอยู่ในท้องถิ่นที่นักเรียนอาศัยอยู่นะคะเราไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะคะเพราะว่ามีจำนวนมากนะคะ โดย 4 อย่างหรือว่า 4 ประเภทที่มีนะคะก็จะเริ่มจากวัสดุในท้องถิ่นนะคะที่เป็นส่วนต่างๆของพืชนะคะ 2นะคะวัสดุในท้องถิ่นที่เป็นส่วนต่างๆของสัตว์ค่ะซึ่งเราก็จะเรียนในสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะ 3นะคะวัสดุในท้องถิ่นนะคะหินแล้วก็ดินค่ะ 4นะคะวัสดุในท้องถิ่นสุดท้ายคือประเภทผ้าค่ะ วัสดุในท้องถิ่นนะคะที่เป็นส่วนต่างๆของสัตว์นะคะหมายถึง ส่วนต่างๆที่ได้จากสัตว์ค่ะในท้องถิ่นซึ่งแต่ละภูมิภาคนะคะก็มีสัตว์ที่แตกต่างกันไปค่ะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศภูมิศาสตร์ในแต่ละพื้นที่นะคะซึ่งในสมัยก่อนนะคะมนุษย์จะนำส่วนต่างๆของสัตว์นะคะมาทำเป็นของใช้ค่ะ เสื้อผ้านะคะเครื่องนุ่งห่มนะคะ อาวุธนะคะแล้วก็ของตกแต่งต่างๆค่ะพอมาในปัจจุบันนะคะได้พัฒนานะคะการประดิษฐ์นะคะสิ่งของที่ทำจากสัตว์นะคะให้สวยงามและเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นค่ะ ตามยุคสมัยนะคะ คุณ Kru Yok จะพามาดูตัวอย่างแรกนะคะจะเป็นแกะค่ะเราจะนำขนแกะนะคะมาทำเป็นเครื่องนุ่มห่มต่างๆนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ยกมาในวันนี้นะคะที่ทำจากขนแกะก็คือผ้าทอขนแกะค่ะของชาวกะเหรี่ยงนะคะบ้าน ห้วยห้อมนะคะ อำเภอแม่ลาน้อยนะคะจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะเป็นผ้าทอที่มีความงดงามค่ะเกิดจากการผสมผสานระหว่างขนแกะนะคะ และเส้นใยฝ้ายที่ผ่านกระบวนการย้อมสีต่างๆนะคะจากธรรมชาตินะคะได้อย่างกลมกลืนค่ะ เหมาะสำหรับใช้เป็นเครื่องนุ่มห่มนะคะในฤดูหนาวค่ะและยังสามารถนะคะนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆนะคะได้อีกหลากหลายค่ะ ตามแต่วัตถุประสงค์ของผู้ใช้ทอเลยนะคะ ผ้าทอขนแกะนะคะ ถือเป็นผ้าทอที่มีการประยุกต์นะคะ จากภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวปกายอนะคะ ผสมผสานกับขนแกะที่เลี้ยงนะคะ และตัดขนเองได้ภายในหมู่บ้านค่ะ กระบวนการทอต่างๆนะคะ จะเริ่มตั้งแต่การทอที่เราตัดขนแกะนะคะนำมาทำความสะอาดย้อมสีนะคะ ซึ่งการทอต่างๆนะคะ เรายังคงวัฒนธรรมหรือว่าการทอแบบโบราณไว้ค่ะ และยังคงความประณีตไว้นะคะ ของลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ผ้าทอขนแกะนะคะ บ้านห้วยฮ่อมนะคะ จึงเป็นที่ต้องการของตลาดในปัจจุบันค่ะ 2นะคะ แมลงทับค่ะ เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ แมลงทับจะมีสีสันที่สวยงามนะคะ ลักษณะเป็นเขียวมรกตนะคะ สามารถนำปลีกของแมลงทับนะคะ ไปทำเครื่องประดับได้ค่ะ หรือว่านำไปทำเป็นของเครื่องใช้ได้นะคะสำหรับกรรมวิธีนะคะ ในการนำแมลงทับนะคะ มาเป็นเครื่องประดับ เราจะต้องไปเก็บตัวที่ตายนะคะ หล่นอยู่ตามพื้นดินมาแช่น้ำยาละลายเนื้อเยื่อค่ะ เป็นเวลา 2 คืนนะคะ แล้วจึงนำมาตากแดดค่ะ ประมาณ 1 สัปดาห์ จากนั้นนำมาแกะเปลือกออกทีละชิ้นค่ะ จัดวางให้เป็นหมวดหมู่นะคะ เพื่อไม่ให้ปะปนกันนะคะ เราจะแยกปีกเป็นคู่ๆค่ะ คัดไซส์แต่ละตัวให้ได้ขนาดนะคะ ในการที่เราวางแบบเอาไว้นั่นเองค่ะ เราจะต้องใช้ความละเอียดอ่อนนะคะ และใจเย็นๆในการนำปีกแมลงทับแต่ละชิ้นนะคะ มาจัดวางตามแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ้มหูนะคะ เข็มกลัดนะคะ ปิ่นปักผมหรือว่าสร้อยคอค่ะ ที่ทำเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ ผลิตภัณฑ์จากปีกแมลงทับที่กลุ่มผลิตนะคะ เราจะนำแมลงทับที่ครบวงจรชีวิตหรือว่าตายแล้วเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์แต่อย่างใดค่ะ ในภาพนะคะก็จะเป็นเข็มกลัดนะคะสร้อยข้อมือ ต่างหูรองเท้านะคะ หรือว่าจะเป็นโคมไฟค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเปลือกหอยค่ะ เราสามารถหาได้ตามหาดทรายนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ เราก็จะไม่ค่อยนิยมมาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพราะว่าเปลือกหอยนะคะ ที่ตัวหอยตายแล้ว ปูเสฉวนยังสามารถนำเปลือกหอยนะคะ ที่ตายแล้วมาเป็นบ้านของเขาได้ค่ะ จึงไม่นิยมเท่าที่ควรนะคะ แต่ว่าคุณ Kru Yok ยกตัวอย่างมาเพื่อให้รู้วิธีการทำนะคะ โมบายเปลือกหอยนะคะ เราจะคัดวัสดุนะคะ หรือว่าวัตถุดิบเปลือกหอยที่จะนำมาผลิตม่านเปลือกหอยนะคะ จากนั้นเราจะนำเปลือกหอยนะคะ ไปล้างทำความสะอาดค่ะ และตากแดดจนแห้งนะคะ จากนั้นเราจะใช้สว่านมือนะคะ หรือว่าสว่านไฟฟ้าเจาะรูที่โครงไม้นะคะ แล้วก็ร้อยเชือกนะคะ ผ่านเปลือกหอยนะคะ แล้วก็คานไม้นะคะที่เราหามา จากนั้นทำเป็นลวดลายตามความถนัดที่เราวางไว้ค่ะ อย่างในรูปนะคะก็จะเป็นรูปหัวใจนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำเกล็ดปลานะคะ มาทำเป็นของประดิษฐ์กันค่ะ ปลาที่เรานำมาใช้นะคะก็คือปลากระพงค่ะ เราจะเอาเกล็ดปลากระพงนะคะ มาทำเป็นของประดิษฐ์หรือว่าสิ่งของเครื่องใช้นะคะ วิธีการทำนะคะคือเราจะล้างเกล็ดปลาก่อนค่ะ จัดหาเกล็ดปลาสดนะคะ ขนาดต่างๆตามความต้องการนำเกล็ดปลานะคะ มาแช่ในอ่างค่ะ ใส่ผงซักฟอก แช่ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นจะเปลี่ยนน้ำใหม่ค่ะ เติมผงซักฟอกอีกนะคะ แล้วก็ล้างให้หมดเมือกนะคะ หรือว่าสิ่งสกปรกค่ะ แช่ทิ้งไว้อีก 1 ชั่วโมงนะคะ เทน้ำทิ้ง เติมน้ำเปล่านะคะ แช่ทิ้งไว้อีก 1 วันค่ะ วันต่อมานะคะ เปลี่ยนน้ำค่ะ ไม่ต้องใส่ผงซักฟอกแล้วนะคะ ให้เราแช่ทิ้งไว้อีก 1 วันค่ะ เพื่อที่เกล็ดปลาของเรานะคะ จะได้นิ่มค่ะ ง่ายต่อการนำไปประดิษฐ์และตกแต่งนะคะ เราสามารถนำเกล็ดปลาขึ้นจากน้ำนะคะ ตากบนตะแกรง โดยเกลี่ยให้ทั่วนะคะ จะได้แห้งเร็วขึ้นค่ะ หลังจากแห้งแล้วนะคะ เราจะนำไปย้อมสีตามใจชอบค่ะ วิธีการย้อมเกล็ดปลานะคะ เราจะใช้สีย้อมผ้านะคะ หรือสีย้อมกระดาษนะคะ ผสมกับน้ำธรรมดาค่ะ ใส่สีทีละน้อยนะคะ จะได้สีตามความต้องการค่ะ ถ้าต้องการสีเข้มนะคะ ก็ให้เพิ่มปริมาณของสีเข้าไปค่ะ ใส่เกล็ดปลานะคะ ในที่ที่เราผสมไว้ค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ จากนั้นคีบเกล็ดปลาขึ้นมาดูค่ะ ถ้าสีอ่อนไปนะคะ ให้แช่น้ำให้นานขึ้นค่ะ หรือว่าจะเพิ่มนะคะ สีลงไปในน้ำย้อมก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำเกล็ดปลาที่ได้นะคะ ตากแดดไว้อีก1รอบค่ะ จนแห้งสนิทนะคะ แล้วเราจะนำเกล็ดปลานะคะ มาทำเป็นประดิษฐ์ชิ้นงานค่ะ สุดท้ายที่ยกตัวอย่างมาในวันนี้นะคะ จากหนังสัตว์ค่ะ ในรูปนะคะจะเป็นจากหนังวัวนะคะ การฟอกหนังนะคะ นิยมใช้หนังสัตว์มาหมักไว้ในโคลนนะคะ ต้มประมาณ 15 วันนะคะ อันนี้เป็นวิธีสมัยก่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นวิธีตามต่างจังหวัดนะคะ ในประเทศไทยก็ยังพอมีอยู่ค่ะ เพื่อให้พังผืดด้านในนะคะ และผิวด้านขนเปื่อยนะคะ ใช้ไม้ไผ่ผ่าซีกค่ะ ขูดแต่งให้ผิวเรียบทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้งวงตาลเผาไฟนะคะนำเอาขี้เถ้าผสมน้ำมาแช่หนังค่ะ จนหมดกลิ่นนะคะ แล้วล้างด้วยน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ วิธีการฟอกหนังนะคะ อันนี้เป็นการฟอกแบบโบราณนะคะ ที่คุณ Kru Yok ยกตัวอย่างมานะคะ เป็นการฟอกหนังสำหรับทำหนังตะลุงหรือว่าหนังใหญ่นะคะ เป็นวิถีชาวบ้านค่ะ โดยวิธีที่ยกตัวอย่างมานะคะ มีวิธีการดังนี้ค่ะ 1. ฟอกด้วยมะเฟืองนะคะ วิธีการนี้นิยมใช้ผลมะเฟือง หัวข่าและใบสอบค่ะตำให้แตกพอสมควร ผสมกับน้ำนะคะ แล้วหมักแช่หนังไว้ 3-5 วันค่ะ 2 นะคะ ฟอกด้วยสับปะรดค่ะ ผลสับปะรดนะคะ ที่ใช้อาจเลือกเอาผลอ่อนหรือสุกก็ได้ค่ะ ถ้าได้สับปะรดเขียวก็จะดีนะคะ เพราะมีรสเปรี้ยวจัดค่ะ หั่นสับปะรดนะคะ ทั้งเปลือกและผสมน้ำหมักแช่ทิ้งไว้ 1-3 วันค่ะ ถ้าหากหนังสดนะคะ มีน้ำหนัก 10 กิโลกรัมนะคะ ก็ใช้สับปะรดนะคะ หนัก 7 กิโลกรัมค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะ นิยมใช้น้ำส้มสายชูแทนค่ะ เพราะสะดวกแก่การฟอกนั่นเองค่ะ หนังสัตว์ที่ช่างนิยมนะคะนำมาแกะรูปหนังมีทั้งหมด 2 อย่างนะคะ คือหนังวัวนะคะและหนังควายค่ะ เพราะหนังมีความหนาพอสมควรนะคะ เหนียวทนทาน เมื่อฟอกแล้วนะคะจะโปร่งแสงค่ะ ครั้นจะระบายสีนะคะ และนำออกมาเชิดบนจอนะคะสำหรับหนังตะลุงนะคะ ก็จะทำให้สีสดใสสวยงามค่ะ ดูโปร่งไม่มืดทึบนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ หนังวัวหนังควายนะคะ ไม่บิดงอหรือว่าพับง่ายๆค่ะ การหมักจะใช้เวลา 3-4 วันค่ะ ให้กรดนะคะจากน้ำหมักกัดหนังให้ขาวและหนังนิ่มค่ะ คืนสภาพเหมือนหนังสดๆนะคะ จากนั้นจึงนำหนังนะคะมาล้างเพื่อขูดขนออกค่ะ แต่วิธีหลังนะคะสามารถขูดขนออกได้หมดจดกว่าค่ะ เมื่อขูดหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งผืนเราจะล้างหนังด้วยน้ำสะอาดค่ะ แล้วเอาขึงกับกรอบไม้สี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อผึ่งลมหรือว่าแดดอ่อนๆค่ะ ให้หนังค่อยๆแห้งลงอย่างช้าๆ ช่างจะไม่เอาหนังผึ่งแดดจัดนะคะ เพราะว่าหนังจะแห้งและหดตัวเร็วค่ะ เกิดการบิดงอโค้งนะคะ ไม่สวยงาม เมื่อหนังแห้งสนิทจึงแก้ออกจากกรอบค่ะ ตัดหนังรอบๆนะคะ รอบนอกซึ่งมีรอยตำหนินะคะ ทิ้งก็จะได้หนังที่สวยและใช้แกะฉลุตามต้องการค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะที่คุณ Kru Yok ยกมาให้เด็กๆเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่คุณ Kru Yok บอกนะคะ เปลือกหอยเราจะใช้เปลือกหอยที่ไม่มีตัวหอยแล้วนะคะนำมาล้างทำความสะอาดนะคะ เจาะรูแล้วร้อยเข้ากับคานไม้ที่เราเตรียมมานะคะ หรือว่าจะทำเป็นพวงกุญแจจากเปลือกหอยก็ได้ค่ะ ด้านขวามือด้านบนนะคะ อีกรูปหนึ่งจะเป็นกรอบรูปจากเปลือกไข่นะคะ เราจะนำเปลือกไข่นะคะ มาเจาะรูนะคะนำไข่ข้างในออกค่ะ แล้วนำไปล้างตากแดดให้แห้งค่ะ แล้วนำมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะคะ ส่วนกระเป๋าถือจากเปลือกไข่นะคะ ส่วนมากนิยมใช้ไข่ของนกกระจอกเทศนะคะ เพราะว่ามีความแข็งแรงคงทนค่ะ ด้านล่างซ้ายมือนะคะ จะเป็นปลาที่มีเกล็ดขาวเช่นปลากระพงนะคะ เราจะนำเกล็ดปลานะคะ ไปผ่านกระบวนการวิธีการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ย้อมสีค่ะ สิ่งที่เราทำออกมานะคะ ก็คือกล่องใส่ของตกแต่งด้วยเกล็ดปลาค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นขนนกหรือว่าขนไก่นะคะ เราจะนำมาย้อมสีก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ขนนกนะคะ ที่ทำความสะอาดแล้วแต่ว่าไม่ย้อมสีก็ได้เช่นกันค่ะ ที่เราเห็นทุกวันนะคะก็จะเป็นไม้กวาดขนไก่นะคะ หรือว่าเราสามารถนำมาทำเป็นพัดได้เช่นกันค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดหน้า 118 ค่ะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างวัสดุที่มีในท้องถิ่นของตนเองนะคะ ที่สามารถหาได้นะคะ เราจะนำมาประดิษฐ์นะคะ ลงในแผนภาพความคิดนะคะ แล้วตอบคำถามค่ะ 2.1 นะคะ วัสดุในท้องถิ่นชนิดใดที่มีมากและหาง่ายที่สุดนะคะ 2.2 นะคะ นักเรียนจะนำวัสดุในท้องถิ่นที่มีมากและหาง่ายที่สุดมาประดิษฐ์อะไรนะคะ เป็นของใช้ค่ะ ให้ยกตัวอย่างอย่างน้อย 2 ตัวอย่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาการงานอาชีพก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมเมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ให้ส่งตามอัลบั้มห้องนะคะ ในกลุ่มการงานอาชีพนะคะ ห้องส่งงานวิชาการงานอาชีพป.3 ค่ะ ตามห้องที่นักเรียนอยู่นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เรื่องวัสดุในท้องถิ่นที่เป็นส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ ก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณ Kru Yok นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ